สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด แล้วนะคะ วันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลย ก็วันนี้ก็เตรียมตัวใส่บาตรเหมือนเดิมมานะคะ ทุกคนสบายดีออกกำลังกายหรือยัง วันนี้ออกกำลังกายแล้วค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีช่วงเช้าๆ แกว่งแขนค่ะ แกว่งแขนแล้วก็ตอนเย็นอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ยกแข้งยกขาเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย ฝนตกบ่อยไม่สามารถที่จะไปเดินได้เลยค่ะ แต่วันนี้อากาศปลอดโปร่งมากเลยนะคะ มาดัก ใส่บาตรที่ หน้าวัดหนองใหญ่นะคะ วันนี้คุยอะไรกันดีล่ะคะทุกคน วันนี้ คุยเรื่อง เอ่อ ทำดี ทำดีอย่างไร นะ ทำดีอย่างไร เออ ในแต่ละวันเราเนี่ย บอกว่าให้ทำดี ทำดี เราทำดีในแต่ละวันน่ะ อย่างไรบ้าง เนาะ เอาเราก็มาคิดดูง่ายๆนะคะ บางทีเนี่ย ความดีอ่ะ แค่เห็นเศษขยะตกเนี่ยนะคะ หรือว่าถุง อะไรตกหกเกลื่อนกลาดอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราสามารถเก็บได้ เราก็เก็บเลยค่ะ นี่แหละ สร้างความดีเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ อย่านิ่งดูดายว่ามันเป็นธุระไม่ใช่ เออ เรารักบ้านเมืองใช่ไหม เราก็พยายามเก็บให้มัน เออ ใครนะทำตก ใครนะทิ้ง เออ ช่าง ไม่ต้องไปบ่น เราก็เก็บเก็บไป นั่นแหละค่ะ ถือว่าเรียกว่าทำความดีและ จริงไหม เออ หรือบางทีนะ เราเจอคนที่เขาเก็บขยะ เก็บของเก่าอะไรแบบเนี้ย เราสงสารเขา เราก็ให้ตังค์เขาบ้าง แบ่งปันกันไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนไทยจาก ต่างจังหวัด บางคนก็วันนั้นถามว่ามาจากไหน บอกว่ามาจากโคราช เออ ดีใจค่ะ ให้ไปวันนั้นให้ไปสี่สิบบาท ลุง ลุง ลุงแก่ๆแล้วล่ะ ประมาณเจ็ดสิบแล้วนะ ก็มาเก็บขยะ ใช้จักรยานนะคะ ใช้จักรยาน นั่งเก็บขยะน่าสงสารมากเลยนะ คนยากไร้อย่างเงี้ยเราช่วยเหลือเขาไปค่ะ ถือว่าเราสร้างคุณงามความดีแล้วนะ แล้วเราก็ละบาปนะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นบาปก็พยายามอย่าทำนะคะ บาปก็ห้าประการนั่นแหละค่ะ ตามศีลห้านั่นแหละ ลดละบาปให้ได้นะคะ สร้างบุญบารมีทุกทุกวันนะ คนเราอะ อยู่ไม่นานก็จะต้องจากโลกนี้แล้ว มันวันเวลามันไวมากๆเลย โดยเฉพาะคนอายุ หกสิบ อัพขึ้นไปเนี่ย วันเวลารู้สึกว่ามันไวมากๆเลยค่ะ เอ่อ ถ้าหากมีโอกาสไปเที่ยวได้ก็ไปนะคะทุกคน ไปเที่ยวเลย เนี่ยเดี๋ยววันที่ สิบห้า มิถุนาเนี่ย ก็จะได้ไปเที่ยวหัวหินกับเพื่อนๆนะคะ รถบัสสองคันค่ะ รวมแล้วประมาณ เจ็ดสิบสอง คนนะคะ ที่เราจะไปกันเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ไปพบปะสังสรรค์กันแล้วนะคะทุกคน ก็ทำตัวให้มีความสุขค่ะนะคะ จิตใจผ่องใสร่าเริงนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากมาย คนเราอะคิดมาก ลำบาก มันลำบากใจเปล่าๆนะคะ พยายามอยู่ที่สงบบ่อยๆ ฟังธรรมะบ่อยๆนะคะ สอนใจตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะดีที่สุดเลย ช่วงนี้ฝนตกนะคะ การขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ถนนลื่น อย่าใจร้อน อย่าขับเร็วนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วเดี๋ยวนี้คนก็ใจร้อนขึ้น ทุกคนน่ะ แบบจะไปก่อน จะไปก่อนอย่างเดียวเลยนะคะ เมื่อเช้านี้มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถเราอย่างแรงเลยเห็นไหมคะ แบบรีบมาก ไม่รู้จะรีบอะไรนะ หน้าตาก็เคร่งเครียดมากเลย แสดงว่ามีปัญหาชีวิตนั่นแหละ ขับรถอย่างเร็วเลยนะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ เราไม่โดนเขาแหละ แต่เขาแหละจะมาโดนเรา เพราะเราระมัดระวังทุก ทุก ทุกทีแหละ เวลาออกจากบ้านเนี่ยต้องค่อยๆขับรถ ใช้สติมากเลยนะคะทุกคน ช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยรถจะแน่นมากเลยนะ พอบางเบาไปเขาเรียกว่าช่วงเวลาเร่งด่วน พอเบาบางไปก็แปดโมงเก้าโมงก็สบายแล้วค่ะนะ รถมันจะติดช่วง เด็กไปโรงเรียนนี่แหละค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ เออ ดีมากเลย เดี๋ยวพระจะมาแล้วนะคะทุกคน ก็คติเตือนใจวันนี้ก็คือระมัดระวังค่ะ นะคะ ระมัดระวัง การขับรถขับลา การเดินนะคะ อย่าให้ล้มนะคะ คนแก่ ค่อยๆเดินค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ ใจเรามันไว แต่ว่ากายเรามันไม่ให้แล้วไง มันเสื่อมลง เสื่อมลงใช่ไหมคะ กายเราเนี่ยมันจะเสื่อมลงเป็นธรรมดาเลย ปวด ไม่อยากให้ปวดก็ต้องปวดนะคะ ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา นะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะ ถ้าเราเจ็บป่วยก็รักษาไป นะ อย่าไปปล่อยให้มันเรื้อรังจนรักษาไม่หายนะคะ ร่างกายที่ดี เราจะได้ทำสิ่งที่มันมีประโยชน์อีกมากมายเลยที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ คติเตือนใจก็ใช้สติในการ เอ่อ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ คิดก่อนทำอย่างนี้นะ ค่อยๆเดิน ระมัดระวังในการเดิน ระมัดระวังในการขับรถขับลานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพระจะมาแล้วค่ะ สวัสดี